วันนี้เราจะมาบอกเหตุผลที่ผมทำคลิปช้า ซึ่งนั่นคือผมเปิดเทอมแล้ว ทุกคนก็น่าจะรู้ อีกอย่างผมเข้าชมรมฟุตบอล หรืออีกอย่างหนึ่งชมรมกีฬา ซึ่งผมก็ต้องฝึกซ้อมทุกวัน แต่วันศุกร์อาจไม่ได้ฝึกซ้อมอยู่แล้ว เดี๋ยวมันเปื้อน <laughs> ชุดเปื้อนซักยาก แล้วก็วันพฤหัสก็อาจจะลำบาก อาจจะไม่ได้เล่นฟุตบอล อาจจะมาลงคลิปแทน เพราะว่าก็นะ มันแต่งตัวยากนะวันพฤหัสป.4 ถึงป.5 ขึ้นไปป.6 ด้วย และอีกอย่างหนึ่งนะ ผมต้องฝึกซ้อมทุกวันถึงแม้จะเป็นวันหยุด ใช่ ฝึกซ้อมที่บ้านนะ ถ้ามีเวลาเหลือ อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ผมนั้นจะต้องทำการบ้านที่ยากหนาสาหัส ฮอตมาก มาก แต่ก็ยังดียังเจอเพื่อน เพื่อนนะ ไม่มีอะไรมาก แค่นี้แหละ